กองทัพรัสเซียและยูเครนต่างออกมาอ้างว่าตนคือฝ่ายที่สามารถกุมชัยชนะในการสู้รบที่เมืองโซเลดาทางภาคตะวันออกของยูเครนได้ครับ หลังการปะทะระหว่างทั้งสองเดินหน้ามาอย่างดุเดือดตลอดหลายเดือน ฮานา มายา รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมยูเครนกล่าวในวันพฤหัสบดีว่า ขณะที่การต่อสู้อย่างหนักหน่วงในโซเลดายังดำเนินอยู่ กองกำลังกรุงเคียฟคือฝ่ายที่สามารถป้องกันอาณาเขตของตนไว้ได้
Попри складну обстановку, українські воїни відчайдушно.
คำกล่าวของรัฐมนตรีช่วยมายามีออกมา1วันหลังจากฝ่ายรัสเซียอ้างว่าตนสามารถยึดครองพื้นที่เมืองนี้ไว้ได้แล้ว เมื่อวันพุธลอยออสตินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐเรียกสถานการณ์การสู้รบในโซเลดาว่าเป็นการต่อสู้ที่มีพลวัตภายใต้สภาพแวดล้อมที่ดุเดือดและไม่นิ่งอย่างมากขณะที่มีรายงานว่าพื้นที่ดังกล่าวตกเป็นของรัสเซียแล้วครับ
So we've seen increased activity,
ในระหว่างการแถลงข่าวร่วมกับแอนโทนี
aerial activity
บลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นในวันพุธรัฐมนตรีออสตินกล่าวด้วยว่า
in space. Seen. So we've seen increased activity
ในเวลานี้ เราไม่สามารถตรวจสอบรายงานดังกล่าวได้
in aerial activity in.
ทั้งนี้เยฟเจนี ปริโกชินหัวหน้าองค์กรทหารรับจ้างแวกเนอร์กล่าวอ้างในวันพุธว่ากองกำลังของตนได้ยึดเมืองที่เป็นพื้นที่อุตสาหกรรมเหมืองแห่งนี้ไว้ได้และสังหารทหารยูเครนไปแล้ว500นาย ด้วย
Взяли под контроль всю территорию.
แต่ไม่นานหลังจากที่มีคำกล่าวอ้างนี้ออก
Триває.
มา
І хоч окупанти зараз сконцентрували найбільші свої зусилля
ประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ประกาศว่า การต่อสู้ในโซเล
на Соледарі, все одно результатом цієї важкої тривалої
ดานั้นยังดำเนินอยู่ ผู้นำยูเครนระบุในการแถลงข่าวผ่านระบบออนไลน์ในคืนวันพุธว่าพวกรัสเซียกำลังพยายามเสแสร้งว่าพื้นที่บางส่วนของเมืองโซเลดาของเราเหมือนจะตกเป็นของรัสเซียแล้ว
стане Донбасу.
และว่าแต่การสู้รบยังเดินหน้าอยู่กองบัญชาการยุทธบริเวณดอนเนตสยังคงยืนหยัดต่อสู้อยู่ นอกจากนั้นกองเสนาธิการทหารยูเครนยังโพสต์คำแถลงในบัญชี Facebook ของตนด้วยว่ากองกำลังรัสเซียประสบความสูญเสียหนัก รัสเซียพยายามที่จะยึดเมืองโซเลดาที่เป็นที่ตั้งของอุตสาหกรรมเหมืองเกลือไว้ตั้งแต่เดือนสิงหาคมของปีที่แล้วเพราะต้องการยึดทรัพยากรเหมืองและเพราะเมืองนี้ตั้งอยู่ใกล้เมืองบาคมุต พื้นที่เมืองโซเลดาเป็นจุดที่มีการสู้รบหนักหน่วงที่สุดจุดหนึ่งของสงครามที่ดำเนินมาเกือบปีนี้ทำให้การประเมินอย่างเป็นกลางว่าสถานการณ์ที่แท้จริงเป็นอย่างไรทำได้ยากมาก ช่างภาพรายหนึ่งของสำนักข่าวรอยเตอร์เพิ่งได้เข้าไปใกล้ๆชายขอบเมืองโซเลดาและรายงานว่าเห็นกลุ่มควันลอยขึ้นมาจากกลางเมืองขณะที่การยิงปืนใหญ่เข้าไปในเมืองก็ยังเดินหน้าอย่างไม่ยอมลดละโดยมีกลุ่มรถพยาบาลรอรับผู้บาดเจ็บอยู่บนถนนที่เชื่อมต่อโซเลดาและบาคมุตด้วย และในวันพุธเช่นกันกระทรวงกลาโหมรัสเซียประกาศว่าพลเอกวาเลรี เกราซิมอฟประธานเสนาธิการทหารรัสเซียจะรับหน้าที่บัญชาการกองกำลังในยูเครนโดยพลเอกเซอร์เกย์ ซูโรวิคินที่ทำหน้าที่ดังกล่าวมาเป็นเวลา3เดือนจะทำหน้าที่ผู้ช่วยผู้บัญชาการต่อไป กระทรวงกลาโหมอังกฤษให้ความเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงภายในกองทัพรัสเซียคือตัวบ่งชี้ถึงระดับความจริงจังของสถานการณ์ที่รัสเซียกำลังเผชิญ และเป็นการยอมรับอันชัดเจนว่าศึกครั้งนี้ออกมาผิดเป้าหมายทางกลยุทธ์ของรัสเซียไปแล้ว นพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล VOA Thai กรุงวอชิงตัน